สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการทำ Georeferencing หรือการกำหนดพิกัดภูมิศาสตร์แผนที่นะคะ ขั้นตอนแรกให้เราเปิดโปรแกรม ArcMap ขึ้นมาค่ะ หน้าต่างนี้ขึ้นมาให้เราคลิก Cancel ออกได้เลยนะคะ แล้วมาที่ Catalog ด้านขวามือค่ะ ให้เรากดที่ Connect to Folder นะคะ เพื่อหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า RTRGIS ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ จากนั้นให้เราเลือกที่ Lab 06 นะคะ เพื่อทำการเปิดข้อมูลที่มีชื่อว่า GCP Source 2 ค่ะ ให้ลากมาเปิดที่ Display Area ได้เลยค่ะ กดโอเคนะคะ แล้วก็ TU underscore aerial ค่ะ ค่ะ จากนั้นมาที่ฝั่ง Table of Content นะคะ ให้เราคลิกที่สัญลักษณ์ที่ GCP Source 2 นะคะ เพื่อทำการเปลี่ยนสัญลักษณ์ สีและขนาดค่ะ ให้เราเลือกสัญลักษณ์ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนขนาดค่ะ กดโอเคค่ะ คลิกที่ GCP Source 2 นะคะ คลิกขวาแล้วก็กดเลือก Label Feature ค่ะ เราจะเห็นว่ามีตัวเลขนะคะขึ้นตามจุดต่างๆค่ะ แต่ยังมีขนาดเล็กนะคะ เราจะมาที่ GCP Source 2 อีกรอบค่ะ คลิกขวาแล้วก็ Property นะคะ เลือกที่ Label แล้วก็ทำการเปลี่ยนไซส์ได้เลยค่ะ ตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ จากนั้นเปิด TU underscore aerial นะคะ คลิกขวาและ Zoom to Layer ค่ะ ค่ะ แล้วเราจะทำการกำหนดพิกัดภูมิศาสตร์นะคะ ซึ่งตอนนี้ข้อมูล 2 ข้อมูลนี้จะมีความคลาดเคลื่อนกันอยู่มากนะคะ คือจุดต่างๆ จะไม่ตรงกันเลยนะคะ เราจะทำการตรึงพิกัดให้ตรงกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ โดยการคลิกขวาที่พื้นที่ว่างด้านบนค่ะ เพื่อเรียกคำสั่ง Georeferencing ออกมานะคะ นี่ค่ะ กล่องเครื่องมือจะออกมาแล้วนะคะ เราจะทำการ zoom in ค่ะ ไปที่จุด 111 จุดแรกของเรานะคะ นี่จะเห็นได้ว่าเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีกากบาทอยู่ เราจะทำการ zoom in ไปที่ จุดด้านในนะคะ กากบาทด้านใน เราจะทำการซูมเข้าไปให้ได้มากที่สุดนะคะ ค่ะ ถ้าเราแน่ใจว่านี่คือจุดตรงกลางแล้วให้เรา คลิกที่ Add Control Point ค่ะ เพื่อที่จะมาจุดที่ตรงกลาง 1 ครั้งนะคะ แล้วเราก็มาที่ GCP Source Tool ค่ะ คลิกขวา Zoom to Layer มาที่จุด 111 นะคะ ทำการจุดลงไป แล้วก็มาที่ TU_aerial นะคะ Zoom to Layer จะเห็นได้ว่าเราทำการตรึงพิกัดไป 1 จุดแล้วนะคะ และเราจะทำการ จากนั้นเราจะทำการตรึงพิกัดให้ครบทั้ง 7 จุดค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ทำการตรึงพิกัดครบทั้ง 7 จุดแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูค่า Error กันนะคะ ให้เราไปที่กล่องเครื่องมือ Georeferencing ค่ะ มาที่มุมด้านขวาสุดนะคะ คือ View Link Table ค่ะ ค่ะ และนี่จะคือ นี่ขออภัยค่ะ และนี่คือค่าความคลาดเคลื่อนของแต่ละจุดนะคะ คือเราจะสังเกตได้ว่าแต่ละจุดจะมีค่าความคลาดเคลื่อนไม่เท่ากันนะคะ ถ้าค่าความคลาดเคลื่อนไหนที่ไม่เกิน 1 นะคะ ถือว่าใช้ได้ค่ะ แต่ถ้าเราจะทำการจุดใหม่นะคะ ให้เราคลิกที่จุดค่ะ ที่เราต้องการทำการจุดใหม่ แล้วก็กดกากบาทออกนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ทำการจุดใหม่ ต่อไปนะคะ เราจะทำการเซฟข้อมูลนะคะ ไปที่กล่องเครื่องมือ Georeferencing นะคะ แล้วเลือกที่ Referencing Rectify ค่ะ ค่ะ แล้วตรงช่อง Output Location นะคะ ให้เรากดที่โฟลเดอร์นี้นะคะ เลือกเซฟข้อมูลในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ค่ะ ไม่ต้องกดดับเบิลคลิกนะคะ แล้วก็กด Add ได้เลยค่ะ แล้วตรงช่อง Name นะคะ เราจะเปลี่ยนชื่อเป็น MyTU นะคะ หรือจะเป็นชื่ออื่นตามที่เราต้องการก็ได้ค่ะ แล้วช่อง Format นะคะ จะเป็นช่องเปลี่ยนนามสกุลภาพนะคะ ให้เราเลือก Imagine Image ค่ะ แล้วก็กด Save ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการต่อข้อมูล Raster นะคะ เราก็ remove ข้อมูลตรงนี้ออกไปได้เลยนะคะ ค่ะ จะต้องนำภาพที่มีค่าพิกัดแล้วมาต่อได้เท่านั้นนะคะ หากภาพนั้นไม่มีค่าพิกัดจะต่อด้วยวิธีนี้ไม่ได้นะคะ เราจะสร้าง Raster Catalog ได้ใน Geodatabase เท่านั้นนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ สร้าง Personal Geodatabase ไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้เลยค่ะ คลิกขวานะคะ New Personal Geodatabase ค่ะ ให้เราเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้นะคะ Per Geo แล้วกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะสร้าง Raster Catalog ค่ะ โดยคลิกขวาที่ Per Geo ค่ะ แล้วก็ New เลือก Raster Catalog นะคะ ค่ะ โดยช่อง Raster Catalog Name นะคะ ให้เราตั้งชื่อว่า Mosaic ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ แล้ว Mosaic นะคะ ก็จะมาขึ้นที่ฝั่ง Table of Content แล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการโหลดภาพทั้ง 4 นะคะ ไปที่ Mosaic ค่ะ โดย คลิกขวาที่ Mosaic นะคะ โหลด Raster Dataset นะคะ จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ช่อง Input นะคะ ให้เรากดที่โฟลเดอร์ค่ะ เลือก Lab ที่ 15 นะคะ กด Raster Catalog ค่ะ เลือกภาพทั้ง 4 แล้วก็กด Add ค่ะ กดโอเคได้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นไปที่ Mosaic ที่ด้านหน้าต่าง Table of Content นะคะ คลิกขวาค่ะ กด Open Attribute Table ค่ะ จากนั้นทำการเลือกทั้ง 4 นะคะ กดปิดออกไปได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มต้นต่อภาพกันนะคะ ไปคลิกขวาที่ Mosaic ค่ะ เลือก Data ค่ะ แล้วก็ Mosaic และ Raster Catalog ค่ะ ช่อง Location นะคะ เราก็ต้องเลือกไฟล์งานที่เราจะเก็บค่ะ จะเก็บงานนะคะ กด Add ค่ะ ช่อง Name นะคะ ให้เราตั้งชื่อว่า MyMosaic ค่ะ แล้วช่อง Format นะคะ เลือกนามสกุลภาพนะคะ เราจะเลือกเป็น Imagine Image นะคะ จากนั้นกด Save ค่ะ กด Yes ค่ะ แล้วเรามาคลิกขวาที่โมเสสนะคะ กด Zoom to Layer ค่ะ แล้วเราทำการต่อภาพสำเร็จแล้วนะคะ กลุ่มดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ